รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราภูมิใจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อชาวประชามวลชนคนไทย รวบรวมทีมงานสร้างสรรค์มากมายรายการข่าวสารใหม่ๆ
การเมืองสาระหลากหลาย แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน แนวคิดใหม่ๆไม่แบ่งชั้นแบ่งชน
ดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้ ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนคือทีวีช่องสี่
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็นดี ดีจริงๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการตามรอยเพลงครับกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเอกชัยอบเชยครับ
และน้องตั๊กศศิธรค่ะ
รายการตามรอยเพลงนะครับนำเสนอเรื่องราวของศิลปินเกียรติยศต้นฉบับเดิมน้องตาครับ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเราไปบุกบ้านของอสรชัยเมฆวิเชียร
ค่ะ
สุภาพบุรุษใช่ไหม
ค่ะ
สัปดาห์นี้เราไปพบกับสุภาพสตรีบ้าง
สัปดาห์นี้เป็นนักร้องท่านใดคะพี่เอก
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านของคุณน้ำอ้อยพรวิเชียรครับเจ้าของงานเพลงสาวครวญจากสวนแตง
ค่ะ
สัญญารักปากช่อง
ค่ะ
ห้าปีที่เธอลืม
พี่เอกคะว่าแต่ว่าน้องตั๊กมายืนอยู่ในบ้านของคุณน้ำอ้อยแล้วแต่ยังไม่เห็นคุณน้ำอ้อยเลยค่ะ
กำลังเตรียมตัวอยู่
อ๋อละคะ
เอาละฮะระหว่างรอครับไปชมตัวอย่างรายการวันนี้กันก่อนครับ
เขาบอกว่าเกิดมาเป็นคนน่ะต้องสู้ชีวิต อะไรหน่อยก็อย่าท้ออะไรเงี้ยเราเป็นคนน่ะ อะไรที่เราทำไม่ได้เราก็ต้องลองพอจบท่อนนึงเราก็จะเดินออกมาชะลอมมายืนหน้าเวทีอย่างนี้แล้ว
อ๋อเตรียมคล้องแล้ว
เจียมจะคล้องเราแล้วโหแล้วเพลงต่อไปร้องมาก็จะมีมาเรื่อยๆนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ขนาดเพลงผู้ชายยังเอามาร้องเลย
อืม
อืมเพลงของอาชัยเมืองสิงห์อ่ะ
ครับ อ่า
ยังทำเสียงชาติก่อนเราเคลียร์ไงแม่ก็บอกว่าเอ้าร้องอะไรอยู่เร็วๆทำอะไรก็รีบทำอะไรอย่างเงี้ยก่อนทองบาทละสี่ร้อยอ่ะ
อืม
แล้วร้อยหนึ่งอะซื้อทองได้ค่ะเป็นสลึงนะพอนั่นก็ตาโตสิ
ครับ
ตาโต
ฮะ
ก็เลยบอกว่าร้องก็ร้องอะไรเงี้ยเขาก็ประกวดกัน
ครับ
ก็นั่งใจสั่น
อืม
อยากขึ้นก็อยากกลัวก็กลัวเห็นสวนแตงกรอบแดงเป็นเท้า โอ้ อกสาวปวดร้าวหวั่น ไหว หนาวมาเยือนเหมือนเตือนใจหนัก ว่ารักสลาย
เป็นอย่างไรบ้างครับได้ชมตัวอย่างรายการวันนี้ไปแล้วน้องตั๊กนะครับวันนี้เราอยู่กับศิลปินเกียรติยศต้นฉบับเดิมนะครับเจ้าของงานเพลงสาวครวญจากสวนแตง
ค่ะ ค่ะ
รอวันทหารกลับสัญญารักปากช่องห้าปีที่เธอลืมนะครับน้ำอ้อยพรวิเชียรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมยังสวยอยู่เหมือนเดิม
วันนี้คุณอาสวยที่สุดเลย
อ่าสวยค่ะ สวยจ้า สวยยังไม่เสร็จจ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวรอรออีกนิดนึง
ปัจจุบันนี้ต้องถามก่อนว่าอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุนะคะ จริงๆแล้ว เกิดศูนย์สองอายุห้าสิบกว่าค่ะ
ศูนย์สองก็
ไปบวกลบคูณหารเอา
ห้าสิบ
ห้าสิบห้า
เอง
ห้าสิบสี่
สิบสี่
ห้าสิบสี่ค่ะ
อืม นะฮะ พื้นเพที่บ้านเป็นคนที่ไหนครับ
มามาจำความได้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ก่อนจะมามาอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยแม่เขาอยู่นครสวรรค์มาก่อน
อืมครับ
ทำตอนที่อยู่นครสวรรค์เนี่ย แม่ทำนา
ค่ะ
ครับ
แล้วอาก็เรียนหนังสือพอ เรียนมา รู้สึกจะอยู่ประมาณปสอง
ครับ
ปสองค่ะ
แล้วก็ย้ายมาอยู่เพชรบูรณ์
คือที่บ้านครอบครัวตอนนั้นคือทำทำนา
ทำนาไม่ถามเลยว่าย้ายมาทำอะไร
อ่าย้ายมาเพชรบูรณ์
จ้ะ
มาทำอะไรครับ
<laughs> ก็มาทำไร่อีกแหละ
<laughs> ทำไร่
ไม่ได้ดีกว่าทำนาเลย
จากทำนามาทำไร่
อ๋อมาทำไร่
ค่ะ
อืม
ทำไร่ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดมีข้าวโพดแล้วก็มีถั่วด้วยนะคงจะเป็นถั่วเขียวอะยิ่งเด็กมาก
อืมนอกจากเราช่วยที่บ้านเก็บถั่วแล้วเนี่ยเคยไปหักข้าวโพดไหมฮะ
ค่ะ
เคยค่ะ
อืม
อาเนี่ยทำงานมาก
ครับ
ทำจนตัวเหลือแค่เนี้ยไม่ยอม
ทำตัว <laughs>
<laughs> ช่วยอย่างเดียวน้ำยังเคยหาบเลยนะ
ครับ
ค่ะ
พวกหนูคงไม่เคยเจอแบบนี้
นะฮะ
พอเกิดมาก็มีสายมาแล้วประปามี
มีน้ำประปาอืม
ค่ะ
น้ำก๊อกน้ำอะไรแล้ว
ค่ะ
สมัยอานี่โอ้ยอยู่ไกลนู่นหาบมากว่าจะได้อาบ
คุณอามีเอ่อพี่น้องกี่คน
หกคน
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 ค่ะหญิงคนชายคนหญิงคนชายคนอาเนี่ยเป็นคนตัวโต
เงี้ยนะฮะ ครับเป็นคนโต
เออเป็นคนโตแต่ตัวเล็ก
แต่ตัวเล็กอือหือ
<laughs> ไม่ใช่ตัวโต
เป็นพี่คนโตแต่ว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กน้องๆก็สูงหมด
ครับ ฮะจบการศึกษาชั้นอะไรฮะสูงสุดฮะ
จบป สี่ค่ะ
จบปสี่
ก็เลยจบ
ออกมาทำอะไรครับไม่ได้เรียนต่อแล้ว
หลังจากเรียนจบก็ยังช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำอะไรอยู่ยังยังอยู่นะคะเวลาออกท้องนาเนี่ยเราจะร้องเพลงอยู่ตลอด
อืม
อืม
ค่ะมันจะเป็นทุ่งกว้างแล้วเราแล้วเราจะลองเสียงเราได้ว่าเราร้องรีมิกเสียงเราไปยาวขนาดไหน
มันกว้างอ่า ครับตอนนั้นใครดังที่แบบเราชอบเป็น
เออ แม่ผ่องศรี
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ แม่ขวัญจิตศรีพระจันทร์อันนี้ชอบ
ตอนนั้นที่แบบเราไปร้องตามท้องนาเราเราใช้เพลงของใครร้องอะไรฮะ
ทั้งสองคนนี่แหละค่ะ
ครับเพลงอะไรครับที่เราใช้ร้อง
ด่วนพิศวาส
สักนิดหนึ่งด่วนพิศวาส
สมัยก่อนเสียงมันใสมากเลยนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เสียงมันน้ำขุ่นแล้ว <laughs> มันไปตามอายุตามวัย
ค่ะ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาดเอาแค่นี้แล้วกันโอ้
โอ้โฮเดี๋ยวคาอืมใช่ไหม
เป็นอย่างเงี้ยพี่เอก ขึ้นโอ้โหขนลุกเสียงสูงมาก
ใช่ไหม เป็นไงครับแล้วแล้วตอนเด็กๆเราคิดว่าเสียงของเราเป็นยังไงมั่งที่เราร้อง
ถ้าคิดว่าไปประกวดที่ไหนตัวเองต้องชนะอะไรเงี้ย
<laughs>
ถ้าเสียงแบบร้องเพลงจังหวะไม่ได้นะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครสอนไง
ครับ
เราเราเราสอนด้วยตัวเราเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมพ่อแม่รู้ไหมว่า
รู้
เราชอบร้องเพลง แล้วเขายบอกยังไงกับเราบ้าง
รู้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านตะโกนก็เขาก็รำคาญเขา
รำคาญ
<laughs> รำคาญเมื่อก่อนนี้เขาก็เฉยๆเขาไม่คิดว่าจะต้องได้มาเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเขาใช้อะไรก็มัวแต่ร้องเพลง
ครับ
ถืออะไรได้แม่ก็ <laughs> สากก็เอามาเป็นนักร้องเนี่ยมาเป็นไมค์ถืออย่างเงี้ยขนาดเพลงผู้ชายยังเอามาร้องเลย
อืม อืม
อืมเพลงของอาชายเมืองสิงห์อ่ะ
ครับ อา
ยังทำเสียงชาดก่อนเราเคลียร์ไงแม่ก็บอกว่าเอ้าร้องอะไรอยู่เร็วๆทำอะไรก็รีบทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราชอบอ่ะนะร้องไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆอ่ะเด็กๆอ่ะ
อืม เคยไปดูวงดนตรีไหม
สมัยก่อนไม่ค่อยมีวงดนตรีวงใหญ่ๆไปเล่นนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
มีแต่หนังจอหนังใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รถขายยามาเนี่ยโอ้โหวันนี้เราแต่งตัวแต่วันเลยเราได้ดูหนังแล้ว
อืม
อยากกลับไปเป็นเด็กเหมือนเมื่อก่อน พูดกับเพื่อนว่าเห็นคนสวยๆนะอย่างอย่างหนูสวยๆเนี่ยบอกน่ารักจังอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมเพื่อนบอกมึงไปตายก่อนไป
ค่ะ
<laughs> เพื่อนบอกเนี่ยอันนี้ไม่ได้หยาบนะคะพูดอย่างนี้จริงๆ
ตอนเด็กๆชอบร้องเพลงเคยไปประกวดร้องเพลงไหมครับ
เคยอยู่เวทีเดียวค่ะ
อือฮึ
ประกวดแล้วก็ได้เลยมันมีงานประจำปีของเทศบาลของอำเภอวิเชียรบุรี
ค่ะ
ครับ
แม่ก็จะขายเลี้ยงกาแฟก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
ออกไปขายที่วัด
ไปขายที่ที่งานเทศบาล
อืม ครับ
แล้วเวทีดนตรีพรนารายณ์เนี่ยเขาประกวดร้องเพลงเป็นเวทีใหญ่มาก
ครับ
ค่ะ
เลย
โอ้ครับ
เขาก็ประกาศว่าดนตรีลูกทุ่งถ้วยพระราชทานวงดนตรีพรนารายณ์อย่างเงี้ย
ครับ
สองคืนผ่านมาแล้ว พอดีพ่อพรอ่ะหัวหน้าวงที่เขาเป็นเจ้าของอะนะ
ค่ะ
อา
มันอยู่ใกล้เวทีไงเขาก็มาซื้อโอเลี้ยง
ค่ะ
ๆครับ
เขาบอกว่าเอ้ยหลับอะไรแม่ค้าซื้อ <laughs> ซื้อโอเลี้ยงหน่อยชงไม่ค่อยเป็นหรอกก็ชงให้เขาเขาก็ชวนคุยเนี่ยเขาร้องเพลงกันไม่สนใจบ้างเหรออะไรเงี้ย
อ๋อครับ
เขาบอกไม่อ่ะไม่อ่ะค่ะว่าอย่างงี้นะบอกไม่สนเด็กๆอ่ะเขาบอกสนหน่อยหน้าถ้าร้องได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ร้อยเลย
ครับ
เดี๋ยวเผลอๆได้รางวัลด้วยนะบนเวทีได้ถ้วยรางวัลอ่า
ถ้วยรางวัลค่ะ
อืม
ทำไปทำมาพ่อได้ยินบอกอะไรกันนะลุงคนเนี้ยเขาชวนร้องเพลงก็ตะโกนไปก็บอกอ่ะถ้าร้องได้เดี๋ยวพ่อให้ร้อยหนึ่งฝูเงินร้อยสมัยก่อนเนี่ยคิดดูซื้อทองมาก่อนทองบาทละสี่ร้อยอ่ะ
อืมครับ โอ้ไป ครับ อื ม
แล้วร้อยหนึ่งซื้อทองได้ค่ะไปสลึงนะพอนั่นก็ตาโตสิ
ครับ
ตาโต
ครับ
ก็เลยบอกว่าร้องก็ร้องอะไรเงี้ยเขาก็ประกวดกัน
ครับ
ก็นั่งใจสั่น
อืม
อยากขึ้นก็อยากกลัวก็กลัว
ครับ
เขาก็ประกาศเรียกเด็กหญิงอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เราก็ขึ้นไปมือก็สั่นหูแต่ร้องแบบเหงื่อนี่แตกพลั่กเลยแต่ร้องได้ใจสู้
อา ครับ
ค่ะ
พอได้แล้วชนะเลิศ
ฮะชนะเลิศเลยเหรอคะ
ชนะเลิศด้วย
ชนะเลิศ
ครับ
โอ้โฮ
ได้เงินตั้งห้าร้อย
คุณพ่อให้อีกร้อยหนึ่งไหมคะสรุป
ใช่เป็นหกร้อยให้
ให้อีกด้วยเป็นหกร้อย
ที่ประกวดนี่เขาประกวดกลางวันนะประกวดกลางวันพอตกกลางคืนดนตรีเล่นประมาณสองทุ่มครึ่งก็เล่นละเดี๋ยวมาอีกแล้วหัวหน้าวง
ครับ หัวหน้าวงมาอีกแล้ว เราขายโอเลี้ยงอยู่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
อืม
ก็บอกว่าโอ๊ยไปร้องเพลงหน่อยร้องไม่ได้หรอกร้องแบบเมื่อกี้แหละ
<chuckles>
พอก็ร้องด่วนพิศวาสดนตรีขึ้นเสียงหนึ่งคีย์เสียงหนึ่งเราร้องอีกเสียงหนึ่งโหเท่ซะไม่มี <laughs> แล้วแล้วลงมาข้างล่างพอร้องเสร็จแล้วดนตรีเล่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำเสียงเพี้ยนหมดเลยอย่างเงี้ยพ่อก็บอกแกแต่ละร้องเพี้ยน <laughs> ก็บอกพ่อก็ทำขวัญนาคเป็นไง
อ๋อ
ค่ะ
แม่เป็นลิเก
ครับๆ โอ้ ครับ
พ่อพ่อเป็นหมอขวัญ
ต้องบอกว่าเกิดมาในครอบครัวศิลปิน
ค่ะ
พ่อเป็นหมอทำขวัญนาค
ค่ะ
แม่เป็นลิเก
ค่ะ
แม่เป็นนางเอกลิเก
แม่เป็นนางเอกลิเกด้วย
นางเอกด้วย ค่ะ
มีไหมครับพี่น้องใน หก คนที่แบบมาชอบร้องเพลงเหมือนกับเรามีไหม?
มีน้องชายกับน้องสาวอีกคนหนึ่ง
อืม เพลงที่เราใช้ประกวดวันที่ขึ้นวงดนตรีพรนารายณ์ ใช้เพลงของใครร้องที่แบบได้รางวัลมา
แม่ผ่องเพลงด่วนพิศวาสกับคนสุดท้าย
อืม ครับ
เอ่อแล้วก็พอได้รางวัลเสร็จเขาก็ให้ร้องอีก
ครับ
ก็ร้องเพลงแม่ขวัญจิต
ขวัญจิต
แม่เพลงกลัวรัก
ผมอยากฟังแม่เพลงกลัวรัก
อ่า แม่เพลงกลัวรัก
ค่ะ
ครับ
นิดหนึ่ง
เออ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 ฟังคำพังเพยของพ่อเตยตำเตียมากะลิมกะเลียจะให้หญิงหลงไหลเห็นผู้หญิงไม่ได้ชอบทำนิสัยเสื่อมเสียอวดว่าเป็นอาเซียงชักมันไส้โหมันต่ำไป
โอ้โฮ
หนูว่ายังเพราะอยู่เลยนะคะจริงๆแล้วตอนที่คุณอาประกวดร้องเพลงชนะค่ะ
เพราะเพราะเพราะ
ค่ะ
ความใฝ่ฝันของคุณอาจริงๆแล้วอยากเป็นนักร้องหรือว่าอยากเป็นอะไรคะ
ถ้าบอกว่าอยากใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรนะคะก็อยากเป็นนักร้องค่ะ
อืม
แต่งตัวสวย
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็อยากเอ่ออวดเสียงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ว่าเสียงเราดีแต่จะดีหรือไม่ดีไม่รู้ละแต่เราก็ว่าเสียงเราดีอะไรประมาณนี้
ครับ
อ่าค่ะ
ขายโอเลี้ยงอยู่ข้างเวทีการแสดงของวงดนตรีพรนารายณ์ครับ หัวหน้าวงเดินมาคะยั้นคะยอให้เธอขึ้นประกวดร้องเพลงครับ แต่ทำยังไงยังไงเธอก็ไม่ขึ้น จนกระทั่งเสนอเงินให้ แล้วพ่อเธอก็เสนอเงินสมทบขึ้นไปอีกนะครับ ทำให้เธอตัดสินใจประกวดร้องเพลง และวันนั้นเธอก็ได้รับรางวัลชนะเลิศกับการประกวดร้องเพลงของวงดนตรีพรนารายณ์นะครับ เส้นทางการเข้าสู่วงการเพลงของน้ำอ้อยพรวิเชียรจะเป็นอย่างไรนั้น ช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ
พี่เอ๋ยหนอพี่รักกันมา ห้าปี คนดีไม่เห็นใจ โกรธเคืองพี่เอ๋ยด้วยเรื่องอันใด รักถึงแปลต่างแปลให้ใคร เหตุไฉน พี่มาทำให้ตลม
ทำทุกอย่างเลย
ครับ
สมัยก่อนโทรศัพท์บ้านไม่มีเราก็ติดต่อทางบ้านมาได้อยากกลับบ้านนะเพราะเหนื่อยมากๆแล้วเงี้ยอดนอนร้องไห้ทุกวันเลยคิดถึงบ้าน
ครับ
ยาสมุนไพรตราเอ็นดีปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดีโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า เอ็น ดี ดีจริงๆ
วันนี้นะคะตั๊กจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับป้าสมอาชีพขายลูกชิ้นทอด ผู้ที่ทานยาสมุนไพรไทยจีนตรา เอ็น ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วนะคะแต่สุขภาพของป้าสมนะคะกลับแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนค่ะ วันนี้นะคะตั๊กจะพาคุณผู้ชมมาไขข้อสงสัยเรื่องราวของชีวิตป้าสม ให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันว่ายาสมุนไพรไทยจีนตรา เอ็น ดี มีคุณประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายของเราค่ะ และตอน นี้นะคะตั๊กอยู่กับป้าสมแล้วค่ะสวัสดีค่ะ แหมสวยจังเลยคุณป้าสมคะขายลูกชิ้นทอดมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
และเป็นยังไงบ้างป้าสมมีคนช่วยไหม
ไม่มีอ่ะพาขายคนเดียว
โอ้ไหวเหรอ
ไหว
และสุขภาพของคุณป้าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ตอนแรกก็ไม่ไหวเนาะมันหืมต้องไปโรงพยาบาลบ่อย
อ้าวเป็นอะไรล่ะ
ความดันสูง
ค่ะ
สองร้อยยี่สิบกว่านะไปหาหมอทีหมอตกใจอ่ะ
โอ้ สองร้อยยี่สิบสูงนะเนี่ย
สูงนะติหมอบอกอยู่มาได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
เหรอคะแล้วอย่างนี้คุณป้ามีอาการยังไงบ้างปวดเมื่อยตามร่างกายไหมชาแน่เลย
ก็ปวดเมื่อยเออนิ้วเท้าล็อกไปหมดแหละมันเป็นไปหมดอ่ะ
จ้ะ นิ้วชา
จับอะไรนานๆเงี้ยมันจะไอ้นี่ไปเลย
อืม ค่ะ
นั่นไม่ได้เลยอ่ะต้องหยุด
หรอ
จะเดินจะเหินไปไหนก็อู้แข้งขากระผกกระเพก
เออเอาแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณป้าค่ะมารู้จักกับยาสมุนไพรไทยจีนตราดีได้อย่างไร
ฟังฟังวิทยุแบบเพลงเก่าๆลูกกรุงเนาะป้าก็ชอบอยู่แล้วอ่ะ
อ่าค่ะ ค่ะแล้วมีใครคะที่แนะนำคุณป้าให้มาลองทานยาสมุนไพรตราดีกล่องนี้คะ
ก็เพื่อน เพื่อนเขากินอยู่
เพื่อน ค่ะ
จ้ะเขาเป็นความดันแล้วเขาอ้วนแล้วเขากินแล้วเขาก็ยุบไงเขาผอมลง
แล้วพอคุณป้าได้กินกล่องแรกเนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างคะ
โอ้มาเจอตัวนี้ สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
สามกล่อง นิ้วป้าเริ่มดีดีขึ้นมันก็ไม่ล็อกไม่อะไรไม่ชา
อ่ะฮะ
หาย
ค่ะ
อาบน้ำไปส่องกระจกดู
ค่ะ
เอ้ยหาพุงแล้วมันนั่นขึ้นนี่หว่า
นั่นแน่มันกระชับ
ไอ้ที่ที่ โอ้ที่มันย้อยๆลงไปอ่ะมันไม่มีเลย
คุณป้าทานมานานหรือยังคะกว่าจะเห็นผลแบบนี้
เรื่องอาหาร ก็เกือบปีแล้วนะ
เกือบปีก็นานแล้วล่ะ
มันมันสิบกว่ากล่องแล้วอ่ะ
โหนะคะคุณป้าคะแล้วอย่างเงี้ยคุณป้าทานแล้วแข็งแรงแบบนี้นะคะอยากให้คุณป้านะช่วยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสำหรับใครที่ตัดสินใจอยากลองรับประทานยาสมุนไพรตรายดีกล่องนี้ค่ะ
เนี่ยถ้าใครอยากแข็งแรงนะคะทานอันนี้เลยค่ะดีมากยอดเยี่ยมเลย
ถามว่าทุกวันนี้คุ้มไหมกับสุขภาพที่ป้าเคยเป็นแต่ก่อน
คุ้มมากคุ้มมากเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมศาสตร์แห่งสมุนไพรจีนธรรมชาติตำรับโบราณที่สืบทอดจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลานซึ่งพัฒนาจนกลายมาเป็นยาสมุนไพรชนิดแคปซูลตรา เอ็น ดี ซึ่งผ่านขั้นตอนการผลิตที่ทันสมัยสะอาดปลอดภัยด้วยหลักแมคโครไบโอติกโดยผสมผสานธัญพืชต่างๆหลากหลายชนิดเข้าไปเพื่อให้เกิดคุณค่าทางอาหารและสรรพคุณทางยาไปพร้อมกันค่ะ อยากมีสุขภาพแข็งแรงเหมือนป้าสมที่หายจากอาการนิ้วล็อกไขมันลด และการปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกายหายไป สนใจสั่งซื้อยาสมุนไพรตราเอ็นดีโทร ศูนย์ สอง เก้า หก เก้า สอง สอง ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ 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 แปด เก้า
ดูเชิญดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้ ช่องนี้เป็น